ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสี่สายน้ำตกที่เราไม่ควรพลาดในชีวิตนี้นะ <laughs> จะบอกให้
ได้ Ford Raptor มาจะพาไปลุยชมธรรมชาติ สาม จุดสวยๆ ทั้งนครนายกและเขาใหญ่
เขาใดไหนจะสู้เขาใหญ
เขา ใหญ่
่
นี่ใหญ่จริงๆครับ
รถนะน้องไม่ใช่ของเล่น
ตอนนี้ถึงนครนายกแล้วครับ ไปดูน้ำตกกันสามสาย
สายแรกน้ำตกสาริกา
วันนี้มาที่น้ำตกสาริกา ประทับใจอะไรครับกับน้ำตกสายนี้
น้ำใสค่ะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่น
ไปกันต่อกับ Ford Raptor จอมลุยจนถึงน้ำตกนางรอง
น้ำตกนางรองอาจเป็นสองรองคนอื่นแต่เจ้าสามชื่นจะไม่เป็นสองรองใคร
ลองไข่
เบิ่งเขาใหญ่ให้ใจวาบวาม ผู้ช่างสวยงาม ยามได้ชมชวนมอง
ตอนนี้เราก็มาถึงเขาใหญ่เรียบร้อยแล้ว
แต่อยู่ในเขตอำเภอปากพลีของนครนายกน้ำตกเหวนรก
น้ำตกเหวนรกเนี่ยมีสามชั้น อันนี้ชั้นแรกชั้นสองปิดชั้นสามน่าจะเหมือนสวรรค์เลย
ผมก็ยังไม่เคยขึ้นไปชั้นสามเหมือนกันนะครับ
ต่ออีกนิดก็ถึงน้ำตกสายที่สี่น้ำตกเหวสุวัตณอำเภอปากช่องของนครราชสีมา
You like waterfall?
I like waterfall. It's beautiful.
อ่า
If you get close, there's a small rainbow.
ชมความงามจากธรรมชาติและชมน้ำตกครบทั้งสี่สายแล้วเราก็เตรียมตัวกลับกทม
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมารักษา ธรรมชาติย่อมให้คุณค่ามนุษย์เกิดมาร่มเย็นสบาย
ที่สุดภารกิจ Ford Raptor คันนี้ก็สิ้นสุดลงที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเนินมันคล่องแคล่วว่องไว
อุทยานใดไหนจะสู้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าธรรมชาติมากมีคุณอนันต์เราท่านต้องช่วยกันรักษาไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานสืบไปภายภาคหน้าขอรับ
อ๋อ เขาใหญ่
มันดีอย่างนี้นี่เอง
มันดีอย่างนี้นี่เอง
สิ่งแวดล้อมเราต้องถนอมกันนาน้องพี่ชีวิตจะดี สิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเดินทางไปกับรถแกร่งและชมธรรมชาติที่สวยงามยากนักจะลืมได้ลงนะ <laughs> จะบอกให้
ชีวิตจะดี สิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะ